กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี EP ที่ 454 ค่ะ ประจำเย็นวันพฤหัสบดีที่ 7 เดือนสิงหาคม พศ 2568 ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกัน 1 ชุดนะคะ 1 ชุดวันนี้มี 20 รายการจะแบ่งปันพี่ๆที่ 200 บาทนะคะ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทจ้ะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทร ทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ จ้ะวันนี้เรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 ของเย็นวันพฤหัสเป็นสมเด็จเก่าจ้ะ ต่อไปรายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 หลวงปู่ผ่านค่ะ เป็นเหรียญผ่านตลอดของหลวงปู่ผ่านนะคะพี่ๆขา สกลนครจ้ะ หลวงปู่ผ่านรายการที่ 2 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 3 จ้ะ รายการที่ 3 หลวงพ่อโสธรค่ะ ด้านหลังเป็นราชวงศ์จักรีนะคะ พระบารมีปกเกล้าจ้ะ หลวงพ่อโสธรรายการที่ 3 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 4 จ้ะ รายการที่ 4 หลวงปู่ทวดค่ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่ขา เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดจ้ะ ต่อไปรายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 หลวงพ่อสุดวัดกาหลงจ้ะ ปี 15 ค่ะพี่ขา ด้านหลังเป็นยันตะกร้อแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อสุด รายการที่ 5 จ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 6 ค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ 6 เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รายการต่อไปรายการที่ 7 ค่ะ รายการที่ 7 เป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่8ค่ะพี่ๆขา รายการที่8หลวงพ่อลาวัดโพสีนะคะ ด้านหลังเป็นพระนาคปรกนะคะพี่ๆขา หลวงพ่อลาวัดโพสีจากรายการที่8นะคะ รายการต่อไปรายการที่9จ้ะรายการที่9เป็นแหวนเนื้อทองเหลืองหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะ เป็นเนื้อทองเหลืองลงยานะคะพี่ขา ของหลวงปู่ดู่รายการที่9จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่10ค่ะ10เป็นพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองจ้ะ พญาเต่าเรือนนะคะด้าน หลังเป็นยันแบบนี้เลยจ้ะ รุ่นปลดหนี้ค่ะพี่ขาพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวนะคะ เต่าหลวงปู่หลิวรุ่นปลดหนี้จากรายการที่10นะคะต่อไปเป็นรายการที่11ค่ะ11เป็นครูบาศรีวิชัยค่ะ ปี2482ค่ะพี่ขา ครูบาศรีวิชัยนะคะ รายการที่11จ้ะต่อไปเป็นรายการที่12ค่ะพี่ขา12เป็นเหรียญ1บาทเสด็จพ่อร5นะคะ ด้านหลังเป็นช้าง3เศียรนะคะรศ127ค่ะ เหรียญ1บาทเสด็จพ่อร5จ้ะ รายการที่12นะคะต่อไปเป็นรายการที่13ค่ะ13เป็นพระยาครุฑนะคะ มาในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยค่ะพี่ๆขา ด้านหลังเป็นเสด็จพ่อร5นะคะ พระยาครุฑจ้ะ รายการที่13นะคะ ต่อไปรายการที่14ค่ะพี่ๆขา14เป็นสมเด็จรัศมีข้างค่ะ มีไข่ปลาข้างเม็ดนะคะพี่ขาของหลวงพ่อกวยจ้ะออกวัดหนองอีดุกค่ะ สมเด็จรัศมีจ้ะ มีไข่ปลาข้างเม็ดนะคะ รายการที่14จ้ะต่อไปเป็นรายการที่15ค่ะ15เป็นเหรียญฉลุหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะมีเลี่ยมขอบข้างจ้ะ ปี2482ค่ะพี่ๆขาเป็นเหรียญฉลุหลวงพ่อเดิมจ้ะ รายการที่15นะคะรายการต่อไปจ้ะเป็นรายการที่16นะคะ16เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจ้ะ รายการที่16นะคะ รายการต่อไปรายการที่17ค่ะพี่ๆขา17หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จ้ะ ออกวัดแจ้งนอกค่ะพี่ๆขาปี12นะคะ ต่อไปรายการที่18ค่ะ18เป็นเบี้ยแก้นะคะน้องสุภาไม่ทราบที่นะคะพี่ขา ต่อไปเป็นรายการที่19ค่ะ19เป็นพระขุนแผนค่ะพี่ขา พระขุนแผนเนื้อชินนะคะมาในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยจ้ะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่ขา พระขุนแผนเนื้อชินค่ะรายการที่19นะคะ200 บาทจ้ะ1องค์200 บาท2องค์300 บาทนะคะพี่ขา จ้ะต่อไปเป็นรายการที่20ค่ะรายการสุดท้ายของเย็นวันนี้นะคะเป็นตะกรุดหลวงปู่โต๊ะจ้ะ ตะกรุดหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะ มียันแบบนี้เลยนะคะพี่ขา มีเลี่ยมกันน้ำนะคะ ตะกรุดหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีจ้ะ รายการที่20นะคะ รายการสุดท้ายของเย็นวันนี้จ้ะ ค่ะวันนี้ก็ครบแล้วทั้ง20รายการนะคะพี่ขาถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหน สามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์084ค่ะ7211933นะคะสำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ